สวัสดีครับ ขณะนี้เรากำลังอยู่ในรายการ Product Insight ซึ่งวันนี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงผลิตภัณฑ์กาแฟของ Successmore ผลิตภัณฑ์ Nutrinal Coffee ของเราเนี่ยมีทั้งหมด สาม รายการด้วยกัน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่วันนี้เนี่ยมีผู้ที่บริโภคผลิตภัณฑ์กาแฟของเราแล้ว แล้วก็ติดใจในรสชาติ แล้วก็ออกไปทำตลาดในการหาผู้ที่มาทานผลิตภัณฑ์กาแฟของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง วันนี้เราก็จะมีกูรูนะครับสองท่านที่เป็นผู้ที่ทำตลาดกาแฟของ Successmore ของเราได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียวนะครับ เรามาพบกับบุคคลแรกนะครับ นั่นก็คือ Black Diamond คุณสมพลทองขุนดำนะครับ ที่อยู่ทางนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ คุณสมพลครับ
ครับ
แล้วก็มาพบกับอีกท่านหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Blue Diamond คุณหนูเล็กกัญญารัตน์เกตพิบูลนะครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทั้งสองท่านเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการทำตลาดกาแฟมาอย่างต่อเนื่องหลายปีที่ผ่านมาจนสามารถที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยกับการขับเคลื่อนสินค้าของเราเนี่ยไปสร้างเครือข่ายผู้บริโภคได้อย่างยอดเยี่ยมเนี่ยวันนี้เนี่ยสองท่านก็จะมาแบ่งปันนะครับแบบจัดเต็มเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เอาล่ะผมก็อยากรู้นะครับว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยของการทานผลิตภัณฑ์เนี่ยครับ Nutrinal Coffee ของเราซึ่งมีทั้งหมดสามรายการเนี่ยว่าตอนทานเนี่ยเราทานรายการไหน แล้วก็ทานแล้วรู้สึกอย่างไร
ครับ
แล้วก็ทานมานานเท่าไหร่ละครับ
ก่อนอื่นต้องบอกว่านะครับ ส่วนตัวเป็นคนที่ทานกาแฟอยู่แล้วเป็นประจำทุกวันนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้รู้จักกับกาแฟตัว Nutrinal Coffee เนี่ยตั้งแต่วันแรกที่บริษัทเปิดจำหน่ายเลยครับคุณหมอ
โอ้โหยาวนานถึงประมาณสักแปดปีได้แล้วนะครับเราจำหน่ายมาอย่างต่อเนื่องก็คือบริโภคกันอยู่ทุกวัน
แปดปีได้แล้วครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ปกติเป็นคนที่ดูแลสุขภาพอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทานกาแฟเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีของเราติดตัวนี่คือเรียกได้ว่าวันนั้นเนี่ยแทบไม่ได้ทานกาแฟตัวอื่นเลยครับ
คือมั่นใจกับผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ เพราะ ว่า
Nutrinal Coffee ของเรา
ใช่ครับ เพราะว่าหนึ่งในเรื่องของการควบคุมความอยากนะครับ การยับยั้งการเปลี่ยนแปลงไปเป็นน้ำตาลแล้วก็ไขมันเนี่ยของเรามีจุดเด่นหลายหลายส่วนด้วยกัน แล้วของเราไม่ใช้น้ำตาลคุณหมอผมชอบตรงนี้นะครับ
ครับคือถ้าเราทานผลิตภัณฑ์กาแฟอื่นๆเนี่ยเราก็จะพบว่าบางทีมีทั้งไขมันนะครับจากพวกครีมเทียม
ใช่ครับ
รวมถึงมีน้ำตาลเนี่ยที่เพิ่มแคลอรี่เข้าสู่ร่างกายของเราทำให้
ใช่ครับ
ทานไปมากๆน้ำหนักก็ขึ้นด้วย
ใช่ครับ
แต่ของเราเนี่ยทานแล้วปลอดภัย
ปลอดภัยหายห่วงเลยครับคุณหมอ
นะ
แล้วก็ชอบชื่นชื่นชมในรสชาติด้วย
ถือว่า
มัน
รสชาติก็อร่อยด้วยนะครับ
ใช่ครับกลมกล่อม กลมกล่อม
คือทานแล้วติด
ทานแล้วติดเลยครับ
เดินทางไปไหนเนี่ยวันไหนถ้าไม่มี
ต้องพกไปด้วย ส่วนใหญ่พกไปเลยครับ
ไปไม่ได้เลยต้องกลับมา
ใช่
รับกาแฟออกไปถึงจะออกจากบ้านได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับโอเคและคุณหนูเล็กนะครับ
ค่ะของเล็กนะคะเล็กก็จะทานตัวตัวนี้เลยค่ะคุณหมอ คือเป็นแบบ three in one เลย
ครับนั่นก็คือ
นะคะ
Nutrinal Coffee Brazilian Arabica นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แต่ตรงข้ามกับพี่สมพลปกติเป็นคนที่ก่อนหน้านี้ไม่กินกาแฟร้อน จะกินแต่กาแฟเย็นที่ชงตามท้องตลาดอะค่ะ
ครับ
มันก็จะมีนมข้นหวาน มีน้ำตาลนะซึ่งทานแล้วก็จะตัวบวมๆนิดนึง แต่พอ
เพราะว่าน้ำหนักขึ้นด้วยนะครับได้ความหวานจากน้ำตาลเหล่านั้น
ใช่ค่ะ ใช่ ถ้าใครที่เห็นเล็กช่วงแรกๆจะมา successmore ใหม่ๆ จะตัวตันๆ แต่พอมีรายการนี้เนี่ยต้องบอกว่ากินเพราะว่าเรารู้สรรพคุณของเขาอะค่ะ เขาช่วยในเรื่องของการบล็อกน้ำตาล เรากินข้าวแบบนะคะเป็นแป้งไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแล้วก็อ้วน แต่พอตัวนี้ออกมาเนี่ยไปไปเบลนด้วยค่ะ ก็กินได้แบบรู้ว่ามันช่วยลดน้ำหนัก แล้วเราก็เป็นผู้หญิงที่ที่ดูแลสุขภาพก็อยากผอม แล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยที่ชอบคือคอลลาเจนที่อยู่ในกาแฟอะค่ะเพราะว่าคอลลาเจน
ครับเป็นกาแฟที่ผสมคอลลาเจนด้วย
ใช
ช่วยดูแล่ในเรื่องผิวพรรณด้วย
ใช่ เพราะเพราะส่วนใหญ่เลยคนที่กินกาแฟมากๆค่ะจะแก่ จะดูแก่ คนที่กินบ่อยๆอะค่ะ แล้วก็พอลดน้ำหนักได้เนี่ย ก็จะผอมแบบแต่เหี่ยว แต่ว่ากาแฟของเราเนี่ยเมื่อลดแล้วอะค่ะ ด้วยความที่มันมีคอลลาเจน มันจะทำให้ผิวเรายังตุกเต่งตึงเหมือนเดิมอะค่ะ ก็ทานมาตลอดเลยค่ะคุณหมอ ก็ตั้งแต่สินค้าตัวนี้ออกเช่นเดียวกัน ทุกวันนี้ก็กินตัวนี้แล้วก็ต้องมีติดบ้านขาดไม่ได้เลยค่ะ
ก็คือทานต่อเนื่องมาทุกๆวันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อมีประสบการณ์ที่ดีจากการทานผลิตภัณฑ์ Nutrinal Coffee แล้วเนี่ยแล้วไปทำตลาดอย่างไรเนี่ยมองกลุ่มเป้าหมายอย่างไรว่าสามารถที่จะทำธุรกิจกาแฟเนี่ยให้เติบโตได้
ต้องบอกว่าตลาดกาแฟเป็นตลาดที่ใหญ่นะคะ เล็กเห็นทุกบ้านเนี่ยก็ตื่นเช้ามาเนี่ยก็ฉีกกาแฟกินละ ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่แล้ว แล้วเล็กเนี่ยเป็นคนที่กินกาแฟอาราบิก้าเนี่ยจากข้อมูล
ครับ
จากความเข้าใจข้อมูลจริงๆถึงได้เปิดใจนะคะ แล้วก็ทาน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันคือคนทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาคนทำงานหรือว่าคนสูงอายุเล็กว่าเริ่มดื่มกาแฟ
เรียกว่าคนทุกกลุ่มเลยนะครับที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเรา
ใช่ค่ะ ใช่ และที่สำคัญนะ กลุ่มของเราเนี่ยเป็นกลุ่มของคนรักสุขภาพด้วย แล้วตอนนี้เป็นเทรนด์ของสุขภาพมาแรง คนจะเข้าใจเรื่องของการมีน้ำตาล มันเป็นผลเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ยควรที่จะทานนะคะ
ครับ
ถ้าชอบความหวานของเรา เพราะว่าตัวอาราบิก้าของเราไม่ได้ใช้ความหวานจากน้ำตาล ก็ทำให้คนที่เป็นเบาหวานก็สามารถแบบทานได้
ครับหนูเล็กกำลังบอกว่าโอ้โหตลาดมันใหญ่มากๆคนที่ดื่มกาแฟเนี่ยถือว่ามีจำนวนคนเยอะมากๆ
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ
เพียงแต่ทำอย่างไรให้เขารู้ว่าคุณประโยชน์ของผลิตภัณฑ์กาแฟของเราเนี่ยมันแตกต่างกว่าอย่างไร
ใช่ค่ะ
แค่นี้เราก็สามารถที่จะปิดการขายได้
ทุกวันนี้ในร้านกาแฟที่เราไปนั่งกันนะคะจะมีกาแฟสุขภาพแหละ
ครับ
คือกาแฟที่ไม่มีแคลอรี่ที่สูงอย่างเงี้ยค่ะ แบบเป็นกาแฟสุขภาพจริงๆ ราคาแพงคนก็ซื้อค่ะคุณหมอ แล้วของเราด้วยราคาไม่แพงด้วย สามารถจับต้องได้และดื่มได้ทุกวัน
เพราะว่าคนดื่มกาแฟไปก็ไม่อยากอ้วนเพราะดื่มกาแฟถ้าใส่นมใส่น้ำตาลเนี่ยก็จะทำให้น้ำหนักขึ้นได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ของเราเป็นกาแฟสุขภาพนี่คือกลุ่มเป้าหมายที่หนูเล็กก็จะใช้เทคนิคในการปิดการขายอย่างนี้ที่สร้างธุรกิจกาแฟให้เติบโตนะครับเอาล่ะมาที่คุณสมพลบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับคุณหมอ
กลุ่มเป้าหมายเนี่ยของคุณสมพลเนี่ยที่มองรวมถึงเนี่ยการเจาะตลาดเพื่อไปปิดการขายเนี่ยที่ผ่านมาคุณสมพลใช้เทคนิคอย่างไรถึงทำให้ ขยายฐานเครือข่ายผู้ที่ใช้กาแฟเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้น
ครับคุณหมอ คือวันนี้ในการขยายฐานผู้บริโภคเนี่ยต้องยอมรับว่าตลาดมันกว้างมากคุณหมอ
ครับ
ตลาดกาแฟปีหนึ่งหกหมื่นกว่าล้าน
หกหมื่น กว่าล้านเลยนะครับ
ใช่ครับถือว่าเป็นวอลลุ่มที่ใหญ่มากนะครับ
ครับ
ถ้าได้เห็นยอดนี้แล้วก็ต้องตาโตแน่นอนนะครับ
ครับ
เพราะว่าโอกาสที่เราจะเข้าไปอยู่ในบ้านคนค่อนข้างง่าย ด้วยราคาที่ค่อนข้างนะครับจับต้องได้แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย เพราะในทีมก็จะมีกลยุทธ์ที่เป็นหัวเจาะเลยนะครับก็ใช้จะจะใช้กาแฟตัวนี้เป็นหัวเจาะเลยคุณหมอ
ครับ ทำยังไงครับ ก็คือบาซิเลียอาราบิก้า
ใช่ใช่นะครับใน
ไปเจาะตลาดยังไง และปิดการขายยังไงครับ เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ช่วงแรกเนี่ยก็จะให้ความรู้กลุ่มผู้นำให้เข้าใจในเรื่องกาแฟเราแตกต่างจากท้องตลาดยังไง
คือเริ่มจากรู้คุณประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ของเราว่าแตกต่าง
ใช่ ใช่ครับ
กับกาแฟอื่นๆอย่างไร และยังไงต่อครับ
ใช่ครับ แล้วช่วงที่ทำทีมเชื่อไหมครับ คุณหมอเหมือนเข้าแคมป์เลยนะให้ทุกคนมีกระดาษแล้วก็ดูแล้วท่องสคริปต์แล้วก็พูดด้วยความเข้าใจนะครับ เวลาออกไปทำตลาดก็จะออกมาจากข้างในเพราะก็ได้กินได้ใช้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็จะรู้สึกว่ามันอร่อยมาก ก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้นะครับ เพราะแต่ละคน
คือกลุ่มทีมของเราก็คือบริโภคดื่มเอง
ใช่
รู้รสชาติว่าอร่อยยังไง
ใช่
แล้วก็เทรนนิ่งรู้คุณประโยชน์ทีนี้ก็เล่ามาจากใจเลย
ใช่ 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 ใช่ครับคุณหมอ
ในการเจาะกลุ่ม
ใช่เพราะ
ไปหาลูกค้ายังไง ปิดการขายยังไง
โห ในการไปหาลูกค้าเนี่ยมีหลายกลยุทธ์มากคุณหมอช่วงแรกก็จะให้ผู้นำที่มีความรู้เนี่ยอย่างน้อยทุกครั้งที่มาต้องติดมือไปคนละสิบกล่องเราก็ไปทำตลาดให้ไวไปพบผู้มุ่งหวังให้ไวไปเข้าบ้านนั้นบ้านโน้นให้ไวรอบมันจะไวเพราะแต่ละคนเนี่ยจะได้กำไรราคาปลีกเยอะคุณหมอก็
ครับ ครับ อ๋อคือไปขายปลีก
ปลีกเลยครับสองร้อยสี่สิบเลยใช่ครับ
ซื้อจากสมาชิกมาแล้วก็ไปขายปลีก
ใช่ครับ
ก็ได้กำไรจากการขายปลีก
ใช่เพราะแต่ละวันก็จะมีกำไรเนี่ยหลากหลายร้อยบาทเขาก็ดีใจกันใหญ่
ครับ
เขาก็เลยรู้สึกว่าตลาดมันเข้าง่ายคนซื้อง่ายแล้วที่ที่ประทับใจมากๆคุณหมอหลายคนเนี่ยกินแค่หนึ่งถึงสองซองกลับมาซื้อซ้ำออเดอร์เพิ่มอะไรแบบนี้เยอะมากคุณหมอ
โอ้นี่คือกลยุทธ์ในการไปเจาะตลาดแล้วก็ปิดการขายจนขยาย
ใช่ นี่คือกลยุทธ์แรกใช่ครับใช่ครับ
ฐานผู้บริโภคได้ เยอะมากในปัจจุบันนี้
ใช่ครับกลยุทธ์ที่สองเนี่ยเราจะมีหน่วยที่เจาะตามตลาดนัดคุณหมอก็จะไป
เอาไปยังไงตลาดนัด
จัดบูธเลยครับคุณหมอ
ครับ
มีกาแฟชงชิมนะครับทุกตอนตีสี่ตีห้าแม่ค้าตลาดเช้าเนี่ยช่วง
ตื่นตั้งแต่เช้าบุกตลาดตอนเช้าเลยเหรอครับ
ใช่ ใช่ครับช่วงตีสี่ตีห้าเนี่ยแม่ค้าอย่างแรกตื่นมาโดบกาแฟเสร็จเราคุณหมอ <laughs> เสร็จเราเพราะอะไรเพราะกาแฟของเราแค่ชงกับน้ำร้อนๆนะคุณหมอมันหอมไปหลายสิบเม็ดเลยอ่ะ <laughs> ใช่ครับ
เตะเตะจมูกอ่านี่เป็นกลยุทธ์ที่
ได้ได้กลิ่นแล้วคือชอบแล้วก็มีแก้วเล็กๆให้เขาลองชิมเราก็จะมีหน่วยที่
ถือว่าดีมากๆนะครับ
service เนี่ยเช่นตลาดนั้นเนี่ยมีแม่ค้าสองสามร้อยคนก็จะมีหน่วย service เอาแก้วเล็กๆไปให้ชิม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 
เป็นกลยุทธ์ให้ลองชิม
แล้วก็ให้ข้อมูล
พอชิมปั๊บรสชาติอร่อยหอมติดใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะขายปลีกได้
ใช่ครับ
อ่าสองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบซื้อง่ายขายคล่อง
ใช่ครับ
ขอเพียงพวกเราเนี่ยใครที่เห็นตลาดกาแฟเนี่ย
ครับ
เราจะรู้เลยว่าโอ้โหตลาดกาแฟมีอยู่ทุกที่ เพียงแต่ต้องตื่นเช้ามาหน่อย
ครับ
เพื่อเจาะตลาดกลุ่มแม่ค้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆนะครับแล้ว
ครับ แล้วแล้วการการเจาะตลาดแบบนี้คุณหมอเนื่องจากว่าแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอมันมีหลายตลาดนัด
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีตารางเลยว่าวันจันทร์ไปตลาดไหน ก็จะมีแบบนี้แล้วก็วนใช่ใช่
เราก็ตามไปหมุนวนกันไปในแต่ละที่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วคุณสมพลเนี่ยมีเครื่องมืออะไรเนี่ยที่สนับสนุนทีมขายของเรา เพื่อทำให้เขาเจาะตลาดในกลุ่มนี้เนี่ยได้เพิ่มมากขึ้น
ครับ เครื่องมือส่วนใหญ่ก็จะเป็น kiosk ที่ออกแบบไว้สวยงามนะครับ
ครับ
ไอ้บริษัทช่วยในเรื่องของการออกแบบให้นะครับ ก็ถือว่ามีรูปคุณหมอด้วยนะครับ พอใครเห็นรูปคุณหมอเนี่ยก็สร้างความเชื่อมั่นได้ระดับหนึ่งแล้วครับ
โอ้นี่แสดงว่ารูปผมเนี่ย
ใช่ครับ
แม่ค้าก็จะต้องรู้จักเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่น้อยเลยนะ
ใช่ครับ
ว่าเรามีผลิตภัณฑ์ Nutrinal Coffee เนี่ยโดย
ใช่
หมอสิทวีนะโอ้โหนี่ก็เป็นจุดที่พวกเราเนี่ยเอาไปปิดการขายได้
คุณหมอใช่ครับ เห็นรูปคุณหมอแล้วเขาก็เปิดใจแล้วครับ <laughs> ปลอดภัยแน่นอน
<laughs> โอ้โหนี่เป็นกลยุทธ์ที่
<laughs> ครับ
ดีมากๆนะครับเอาล่ะ
ครับ
มาที่คุณหนูเล็กบ้างนะครับคุณหนูเล็กเนี่ย
ค่ะ
เราพอเรามีสมาชิกเนี่ยที่มาบริโภคผลิตภัณฑ์กาแฟของเราเพิ่มมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
เราไปดูแลติดตามอย่างไรเนี่ยเพื่อให้กลุ่มผู้บริโภคเหล่านี้เนี่ยกลับมาบริโภคสินค้าของเราซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
อืม
ดื่มยังไงเนี่ย ติดตามยังไงที่ทำให้เขากลับมาบริโภคซ้ำครับ
อืมต้องบอกว่าจริงๆกาแฟคนที่แบบติดแล้วเนี่ยก็มักจะติดในกลิ่นแล้วก็รสชาติเลยอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเอ่อมันแตกต่างถ้าใครที่กินกาแฟของเราเนี่ยด้วยที่เรามีนักธุรกิจที่มีหัวใจของผู้ประกอบการเนี่ยก็จะทำให้ติดตามลูกค้าจริงๆก็จะสอนการติดตามในทีมอยู่แล้วว่าทุกๆเจ็ดวันเวลาที่เขาซื้อสินค้าเราไปแล้วเนี่ยเราจะต้องเอ่อโทรเช็คกินแล้วเป็นยังไงมีความประทับใจอะไรอยู่แล้วนะคะในการติดตามแล้วก็ในเรื่องของการทำให้เขาซื้อซ้ำเนี่ยมันก็ง่ายแล้วก็เข้าถึงเพราะว่าเรามีบริการการจัดส่งด้วย
ครับ ครับ ครับ
เรียกว่าพอคือมันแตกต่างจากการที่เขาอะไปซื้อตลาดนัดหมดแล้วเขาต้องเดินไปตลาดนัดเองไม่มีใครมาติดตามดูแล
ครับ
นั้นเราต้องสอนคนของเราอะให้ดูแลผู้บริโภคอะค่ะนะคะแล้วเขาก็ดูแลผู้บริโภคก็เกิดความประทับใจแล้วก็สั่งแป๊บเดียววันสองวันคือถึงละเพราะว่าเรามีระบบหลังบ้านในการจัดส่งให้ด้วยนะคะใน Successmore เนี่ยก็จะมีนะคะแอปพลิเคชันในการแบบจัดส่งได้ง่าย
ครับ ดังนั้นในหนึ่งกล่องเนี่ยมีสิบซองด้วยกันเนี่ย พอสิบซองปั๊บเจ็ดวันเราติดตามปั๊บมันก็ใกล้หมดแล้วแล้วพอเขาติดใจในรสชาติเราดูแลติดตามให้เขากลับมาซื้อซ้ำเนี่ย
ค่ะ ติดตาม ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะกลับมาซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่อง
กลับมาซื้อซ้ำแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือทำให้เขารู้ว่าการกินกาแฟของเราอะค่ะมันมีความหมายต่อชีวิตเขายังไงคือมันไม่ใช่แค่แค่รสชาติของกาแฟแต่เราใส่ความรู้ให้เขาตระหนักเรื่องสุขภาพด้วยแล้วก็ใส่เรื่องของการที่กินแล้วมันสามารถที่จะมีรายได้ด้วยเพื่อทำให้เขาผูกกับสินค้าของเราอะตลอดชีวิตก็คือ
ได้คุณประโยชน์จากการดื่มกาแฟและพอแนะนำต่อเนี่ยก็จะมีรายได้
ใช่ค่ะ มีรายได้
จากการ ขายผลิตภัณฑ์กาแฟของเรา
อาจจะเริ่มต้นจากการที่แนะนำ อ่าอร่อยแนะนำได้กำไรนะคะหรือเรามีคะแนนเราสามารถที่จะนำมาเป็นธุรกิจได้อย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆยกระดับจากแค่ผู้บริโภคอะค่ะให้เริ่มเป็นนักขายแล้วก็นักขยายค่ะ
ครับ โอ้อย่างนั้นเนี่ยก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยที่ติดตามฟังอยู่ในขณะนี้เนี่ย คือเริ่มต้นง่ายมากเลย
ค่ะ
เราบริโภคผลิตภัณฑ์กาแฟแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีจากการบริโภคผลิตภัณฑ์กาแฟแล้วเราก็แนะนำบอกต่อ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ดูแลผู้บริโภคของเราเป็นอย่างดี และผู้บริโภคของเราเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะมาขายผลิตภัณฑ์กาแฟของเราด้วย
ค่ะ
เราก็จะมีฐานผู้บริโภคและฐานสมาชิกฐานผู้นำเนี่ยที่ขับเคลื่อนด้วยผลิตภัณฑ์กาแฟเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ก็ทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยสามารถที่จะเติบโตจากผลิตภัณฑ์ Nutrinal Coffee ของเรา เอาล่ะ ย้อนกลับมาที่คุณสมพลครับ แล้ววันนี้เนี่ย เราเนี่ยอยู่ในช่วงของ โควิดระบาดยังระบาดอย่างต่อเนื่องนะมีกลยุทธ์ยังไงเนี่ยในเรื่องของการทำตลาด ในช่วง วิกฤตอย่างนี้ รวมถึงเนี่ยมีวิธีออนไลน์วิธีไหนเนี่ยที่จะช่วยทำให้เราสามารถขยายฐานผู้บริโภคผลิตภัณฑ์กาแฟให้เพิ่มมากขึ้นครับ
ครับคุณหมอในช่วงโควิดก็เป็นช่วงที่ท้าทายอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าตลาดนัดกลุ่มเมื่อกี้
ครับ
<laughs> มันตลาดก็ปิด
บางตลาดปิด
ใช่ครับ
ครับอ่ะแล้วทำยังไงครับ
ตลาด ตลาดก็ปิดก็เลยเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับโดยโดยผ่านผู้นำไปดูแลแต่ละพื้นที่แทนแล้วก็เปลี่ยนกลยุทธ์นะครับจากที่ต้องเจอแม่ค้าในตลาดนัดเนี่ยสุดท้ายพอเขากินสักพักเนี่ยกลุ่มผู้นำก็จะมีเบอร์มีอะไรกันอยู่แล้วก็ใช้วิธีการบริการหลังการขายครับเราก็ follow ติดตามเราก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับที่ทำตลาดออนไลน์โดยตรงเลย
ครับ ครับ ครับทำยังไงครับออนไลน์น่าสนใจมาก
<laughs> ชุดนี้ก็จะเก่งในเรื่องของการยิง ad ครับคุณหมอ
ครับ
ก็จะยิงได้ขายได้วันหนึ่งหลายสิบบ้านหลายร้อยบ้านเลยครับ
ก็คือยิง ad ออกไป
ใช่ครับ
ว่าผลิตภัณฑ์กาแฟของเราดีอย่างไร
ใช่
คุณประโยชน์ยอดเยี่ยมอย่างไร
ใช่ ใช่ครับเขียนคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็มีรีวิวให้เห็นนะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้ keyword ที่ค่อนข้างโดดเด่นก็คือกาแฟคุณหมอกาแฟมหาชนครับใช้ keyword นี้เลย
ใช้ keyword นี้เลยนะครับอ่าแล้วก็
ใช่ครับ
ลูกค้าเป็นไงครับ
<laughs> ลูกค้า
พอเห็น keyword นี้ก็ตัดสินใจที่บริโภคผลิตภัณฑ์กาแฟของเรา
ลูกค้าใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วแล้วก็ชุดนี้เนี่ยขายราคาเต็มหมดเลยนะคุณหมอ
สองร้อยสี่สิบบาทโอ้โห
กล่องไอ้ถุงเนี้ยเจ็ดร้อยเก้าสิบอันนี้สองร้อยสี่สิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบโอ้โห
กำไร
อันนี้ยอดเยี่ยมมากๆยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ
<laughs> แล้วก็พอพอแบรนด์เราชัดนะครับชื่อมหาชนกำกับนะครับแบบเนี้ยพอพอเวลาคนเห็นโฆษณาแบบนี้ก็ตัดสินใจง่ายง่ายมาก
นะ ครับ ครับก็เริ่ม
ก็ตัดสินใจได้เลยใช่ครับ
จากการ เห็นโฆษณาตรงนี้
ใช่ครับ
เห็นการยิง ad แบบนี้
ใช่ครับ
เห็นคอนเทนต์แบบนี้ก็ตัดสินใจที่จะเริ่มบริโภคผลิตภัณฑ์กาแฟของเรา
ใช่ครับ ใช่ ใช่
หลังจากนั้นเราก็ติดตามต่อ
ใช่ครับ ใช่แล้วคุณหมอเชื่อไหมครับลูกค้าอ่าเจ้าแรกๆหรืออ่าบางครั้งที่สั่งเป็นครั้งแรกอ่ะอาจจะยังไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่
ครับ ลองซื้อมาทานก่อน
แต่ใช่พอลองก่อนนะครับส่วน
ลองแล้วติดใจ
ลองแล้วส่วนใหญ่เนี่ยกลับมาซื้อซ้ำเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห ดีมากๆนั่นคือ
ใช่ครับ
ความยอดเยี่ยมของผลิตภัณฑ์กาแฟของเรา ที่ทั้งรสชาติอร่อย ทั้งมีความหอม แล้วก็ได้คุณประโยชน์จากผลิตภัณฑ์กาแฟของเราด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เอาละของหนูเล็กเนี่ยมีการทำออนไลน์หรือไม่ครับ
ค่ะ การตลาดในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเอ่อมันก็เป็นโอกาสนะคะคุณหมอเพราะว่าร้านกาแฟปิดทั้งหมด
ครับ
นะในช่วงนั้นนั่งไม่ได้ รวมถึงเราเองเคยนั่งร้านกาแฟเราก็ไม่สามารถนั่งได้ work from home ด้วย
ครับ
นั้นจริงๆเนี่ยสินค้าของเราเนี่ยก็เข้าเรียกว่าเข้าไปอยู่ในบ้านของเขาได้เลย ไม่ต้องออกมาข้างนอกนะคะก็สามารถที่จะดื่มกาแฟได้ในในทุกๆวันนะคะไม่เพราะว่าโอกาสของเราคือร้านมันปิดหมด ยิ่งถ้าเราแนะนำสินค้ากาแฟแล้วติดตามดีๆเนี่ยนะคะแล้วเราก็ยังมีระบบจัดส่งอย่างที่บอกไปเนี่ยคนไม่ต้องออกมาเสี่ยงติดโควิดด้วย ไม่ต้องออกมานั่งข้างนอกเนี่ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสของเรา แล้วก็สอนคนให้ใช้โซเชียลอะค่ะในการเข้าถึง เพราะว่าทุกคนตอนนั้นอยู่ที่สมาร์ทโฟนอยู่ที่โซเชียลหมดเลย เราก็มีการโพสต์นะคะใน
ครับ
Facebook ต่างๆนะคะหรือว่าช่องทางออนไลน์ เราก็เริ่มปรับตรงนี้ค่ะนะคะปรับเป็นการขายออนไลน์แบบนี้ค่ะเริ่มต้นจากราคาสินค้าที่แบบหลักร้อย
ครับ จริงๆในช่วงวิกฤตเนี่ยก็มีโอกาสเพียงแต่ว่าเราต้องรู้นะครับ คิดต่อว่าจะบุกตลาดอย่างไรเนี่ยถ้าเราไปได้ถูกทางเนี่ยถูกช่องเนี่ยเราก็สามารถที่จะขยายตลาดกาแฟเนี่ยให้เติบโตเพิ่มมากขึ้นได้นะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ แล้ว Successmore มี ad สวยๆอยู่แล้วอะค่ะซึ่งไม่ต้องมาสอนคนให้แต่งภาพเองเลยเพราะว่าถ้ามัวแต่จะมาสอนแต่งภาพมันคือช้ามากแต่ถ้าเราหยิบไปใช้อะค่ะคุณหมอนึกว่ามัน
ใช่
work มาก
นี่ก็ Marketing ของ Successmore ก็พยายามที่จะผลิตคอนเทนต์อะไรต่างๆออกมา
ใช่
ทำ ad สวยๆนะเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสนำไปใช้
อือหือ
เพียงแต่เนี่ยถ้าเราเนี่ยรู้ว่ามี ad นี้ออกมาเราก็ต้องส่งต่อเพื่อขยายฐานผู้บริโภคหรือให้คนเห็น
ค่ะ
แค่นี้เราก็สามารถทำตลาดกาแฟเนี่ยให้เติบโตมากขึ้นได้แล้วนะครับโอเค
ค่ะ
ครับ
ก่อนจากกันวันนี้อยากให้คุณสมบูรณ์ทิ้งท้ายสักหน่อยว่า
ครับ
เอาละสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์กาแฟในการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคเลยนะครับ คุณสมบัติมีคำแนะนำยังไงครับ
ครับ อยาก อยากจะบอกว่า อ่า ตัวผลิตภัณฑ์กาแฟของเราเนี่ยเป็นตัวเปิดใจที่ดีมากๆนะครับ ถึงแม้ พี วี จะน้อยนะ อย่ามองข้ามนะครับ ปลาตัวเล็กเนี่ยจะนำปลาตัวใหญ่มาให้นะครับ เข้าบ้านไหนเนี่ยสินค้าที่ติดตาม อ่า มาอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะมีหลายรายการมากๆนะครับ
ถือว่าเริ่มจากกาแฟพอเปิดใจกาแฟปั๊บเดี๋ยวจะได้ผลิตภัณฑ์รายการนั้นดีท็อกซ์ผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ ใช่ ตามมาเยอะเลยครับคุณหมอ
ดูแลสายตาดูแลสมองอ่ารวมถึงพวกยาสีฟันครีมอาบน้ำโรลออนแชมพูตามมาเป็นเซตๆเลยนะครับ
เกี่ยวกับสุขภาพ ใช่ครับ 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 เพราะฉะนั้นเมื่อ เมื่อประตูบานหนึ่งเปิดเนี่ย มันจะเปิดอีกหลายบานครับคุณหมอ
โอ้โหยอดเยี่ยมมาก
ใช่ครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นพอ พอทีมงานของเราเนี่ย เพราะปัญหาเวลาในเชิงภาคการตลาดจริงๆเนี่ย
ครับ
ปัญหาคือทำยังไงให้คนยอมรับก่อน
ครับ
พอเขาไว้ใจเชื่อใจได้เนี่ย
เปิดใจก่อน ครับ
มันจะง่ายแหละ ง่าย ง่ายไปหมดครับคุณหมอ
อื
ดังนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่
ม
ทำตลาดกาแฟเนี่ยนี่คือหัวเจาะที่ดีมากๆนะครับ
ใช่ โอกาสที่ดี มากๆโอกาสที่ดีมากๆเพราะว่าเพราะว่าต่อคนนะคุณหมอนะครับจากสถิติล่าสุดเนี่ยหนึ่งคนต่อหนึ่งปีเนี่ยทานกาแฟอยู่ที่สามร้อยแก้วนะครับคุณหมอไม่น้อยนะ
เอาละ ครับ ก็เรียกว่า เกือบทุกวัน
<laughs> เกือบทุกวันนะครับ
ดื่มกันทุกวันนะครับ
ครับ
อือหือ
โอเคไปที่คุณหนูเล็กมีอะไรปิดท้ายเนี่ย ที่จะ
ค่ะ
บอกกับพวกเราทุกคนว่าทำตลาดกาแฟเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากเลยนะครับ
อืม อืมก็ successmore ก็มีสินค้าที่ทุกบ้านทุกคนจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของกาแฟก็เป็นสินค้าที่ ทำตลาดได้ค่อนข้างง่าย แล้วเล็กมองว่าในช่วงวิกฤตแบบนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าเราสามารถที่จะพูดสินค้าเนี่ยบวกกับความหมายของการใช้นะคะคือเอาเอาคุณประโยชน์ของสินค้าด้วย แล้วก็เอาความหมายของการกินการใช้สินค้าของเราเข้าไปผูกด้วยว่าเขากินสินค้าของเราแล้วเนี่ยเขามีโอกาสสร้างรายได้โดยที่เขาไม่ต้องลงทุนสูงๆ
ครับ
เพราะตอนนี้เกิดวิกฤตเนี่ยคนไม่มีเงินในการที่จะไปลงทุนทำธุรกิจอะไรนะคะ หรือว่ากลัวความเสี่ยง แต่ธุรกิจของเราเนี่ยเขาสามารถที่จะทำกำไรได้เลย
ครับ
เพราะเขาไม่ต้องมาแล้วต้องลงทุนต้องรอคืนกำไร
ครับ
ธุรกิจอื่นกว่าจะได้ขายกว่าจะขายได้อะค่ะ แต่ที่เนี้ยไม่ต้องสต็อกสินค้าเลย ถ้าเราพยายามใส่ความหมายนะคะของการใช้และบริโภคสินค้าใน
ครับ
successmore เนี่ยจะทำให้เขา รักสินค้าเราแล้วก็เห็นว่ามันตอบโจทย์ชีวิตด้านไหนเขาได้บ้างเนี่ยค่ะเล็กจะนำเสนอคุณค่าของการทานสินค้าของ successmore เข้าไปด้วยเวลาที่เราติดตามอะค่ะ
โอ้ถือว่าเป็นการสรุปเนี่ยที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับทั้งสองท่านดังนั้นวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณนะครับทั้งสองท่านนะครับที่มาช่วยเนี่ยให้ข้อคิดกับพวกเราทุกๆคนในการที่จะขยายเนี่ยฐานผู้บริโภคผลิตภัณฑ์กาแฟเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นนะครับขอบคุณพวกเราทั้งสองท่านครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณหมอ
เอาละก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะลากันเนี่ยเอาชนกาแฟกันก่อนนะครับอ่า
<laughs> เอา โอ้นะคะ ใช่เลยค่ะ
นะครับอ่า
เชิญ
โอเคขอบคุณทั้งสองท่านนะคร
อ่า
ค่
ครับขอบัคุณครับคุณ
บ
ะขอบคุณค่ะ
หมอ
โอเคก็ขอลาพวกเราทุกคนไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณหมอค่
ครับสวัสดีค
สวัสดี
ะ
รับ
ครับ